สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกลงมาดูปลานะคะ ที่บ่อข้างล่าง โอ้โห มีปลาตัวใหญ่ๆเยอะเลยนะคะ ก็จะมีปลา ปลากดเหลืองมีไหมปีนี้ ปลาสวาย ปลาดุกนะคะ ปลาสวาย ปลาดุก ปลา โอ้ มีหลายชนิดอยู่นะคะ ที่เอามาลง มีปลาตะเพียนด้วยไหมคุณลุง มีปลาหูหลุด เขาเรียกว่าปลาหูหลุด พันธุ์ผสมระหว่างปลาคังแล้วก็ปลา เอ่อ บึกนะคะ ปลาหูหลุดนี้ก็คือ ตัวก็จะคล้ายๆปลาคัง หรือคล้ายๆปลาบึก เพราะว่าพันธุ์พันธุ์ผสมระหว่างปลาคังกับปลาบึกนะคะ ปลาน้ำจืดนะคะ โอ้ มัน ตอนนี้มันอากาศมืดมัวไหม เหมือนฝนจะตกมันไม่ค่อยขึ้นเยอะ หรือว่ามันไม่มีคุณลุง หรือว่ามันมีไม่เยอะ แต่ก็เยอะอยู่นะคะ เห็นมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
ปลาไม่ค่อยมากปลาตะเพียนไม่ค่อยมากแต่ปลาเนี่ย
มีปลาหลายชนิดเหมือนกันนะคะ ที่เอามาลงไว้ที่นี่ เพราะว่าฤดูแล้งที่ผ่านมาน้ำอยู่นะคะ เราปล่อยน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ลง ทำให้น้ำไม่แห้งนะคะ มีน้ำตลอดปลาก็ได้ตัวใหญ่นะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาน้ำออกหมดนะคะ ปลาก็เลยอยู่ได้ ก็เลยตัวใหญ่ขึ้นเนาะ เพราะว่าหน้าแล้งเราก็ไม่ได้สูบน้ำนะคะ มีแต่เพิ่มน้ำ มีแต่เพิ่มน้ำลงมาในบ่อ อันนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เรามีบ่อปลาเล็กๆอยู่ที่นี่ แล้วก็นำปลามาปล่อยนะคะ พอได้มาดูมาชมชื่นใจ ฤดูฝนนี้มันก็จะแฉะ แล้วก็จะรกๆหน่อย ก็ไม่ค่อยน่า น่าลงมาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าแล้ง โห บรรยากาศจะดีมากเลย แล้วเราก็ลงมาชมชื่นใจ อะไรคะเนี่ย แสงถูกล็อก อืม มันมืดๆด้วยแหละตอนนี้เนาะ เดี๋ยวให้คุณลุงปลูกต้นไม้ให้เสร็จด้วยนะคะ ว้าว มาชมปลาจ้า คุณลุงจะปลูกไปตามริมบ่อนะคะ ที่นี่ก็เป็นเป็นสวนนะคะ ไม่ใช่ริมบ่อ อันนี้เป็นริมสวนนี่มีต้นมะม่วงด้วย ต้นไม้นะคะ แต่ข้างล่างนี้มีน้ำเต็มเลย แต่ผักขะแยงนี้เขาเป็นพืชที่อยู่กับน้ำ อยู่ในน้ำได้นะคะ เนี่ยเราก็ปลูกไว้ที่นี่ หน้าแล้งมา มันก็จะยังอยู่ได้ เพราะว่าเรารดน้ำต้นไม้นั่นเอง มันชุ่มชื่นอยู่ มันก็จะอยู่ มันไม่ตายนะคะ อ่า ปลูกไว้แถวๆที่เรารดน้ำต้นไม้นี่แหละ มันก็จะขยายพันธุ์ของมันไปเองเนาะ ไปหมดหรือยัง?